สวัสดีครับพบกับรายการ
สภาฮาเฮค่ะ
ฮาเฮของเราเลยครับผมนะครับผมมาตินนะครับประธานนักเรียนโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยครับ
ค่ะเมซายนะคะ อยู่ฝ่ายกิจกรรมค่ะโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยค่ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะวรังคณาแก้วนาขาค่ะอายค่ะ อยู่ฝ่ายหัวหน้านันทนาการโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยค่ะ
นะครับวันนี้นะครับทุกหลายคนจะจับจ้องไว้ข้างหลังนะครับเราเกิดอะไรขึ้นนะครับวันนี้เป็นการประกาศรายชื่อนะครับ
ตัวสำรอง
ตัวสำรองของโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยนะครับผม
บรรยากาศกดดันมากเลยค่ะมาร์ติน
ใช่ครับอ๋อมีแล้วปีนี้รับรับยังไงครับกี่เอ่อตัวสำรองอ่า
คือตอนนี้นะคะเราต้องการตัวสำรองกับจากที่ตัวจริงสละสิทธิ์ไปในเมื่อเช้านะคะ
อ่า
ซึ่งเมื่อในเมื่อเช้าเนี่ยมีการมอบตัวจริงไปแล้ว เด็กที่เหลือข้างหลังผู้ปกครองข้างหลังเนี่ยก็เป็นผู้ปกครองของนักเรียนที่ได้ตัวสำรอง ที่จะเข้ามาศึกษาต่อที่โรงเรียนพิบูลวิทยาลัยของเรานะคะศิลป์ภาษาศิลป์จีนศิลป์ญี่ปุ่น รับศิลป์ภาษาศิลป์จีนญี่ปุ่น รับทั้งหมดห้องละหนึ่งคน ส่วนศิลป์ฝรั่งเศสนะคะ จะรับมากสุดคือสองคน นี่คือตัวสำรองนะคะ และก็ห้องสายคณิตอังกฤษค่ะ รับทั้งหมดเก้าคน วิทย์คณิตรับทั้งหมดสามสิบเอ็ดคน และก็ไทยสังคมรับรับทั้งหมดสี่สิบคนค่ะ
เอานะครับรับเอาตอนนี้ก็กำลังบรรยากาศกำลังคุกรุ่นอยู่นะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญท่านผู้ชมนะครับได้รับชมภาพบรรยากาศนะครับและกลับมาพบกับเราใหม่ในช่วงหน้าครับพบกับรายการ
สุภา
สภาฮาเฮ
พ
โอเคครับผมสวัสดีครับอาจารย์นะครับผมอาจารย์ชนินนะครับวงศกุลนะครับผมเอออยากถามว่าปีนี้เอ่อนักเรียนเอ่อโควต้านักกีฬารับกี่คนและอะไรประเภทอะไรบ้างครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ โควต้านักกีฬา
อ๋อโควต้านักกีฬาปีนี้รับยี่สิบคน เป็นฟุตบอล บาสเกตบอลวอลเลย์ แล้วก็กรีฑา
อ๋อ
ที่เหลือก็เป็นฝ่ายดนตรีใช่ไหมคะ
ฮะดนตรีอีกยี่สิบคน
อ๋อ
มีแบ่งเป็นดนตรีไทยกับดนตรีสากล
อ๋อ
โอเค วันนี้เป็นไงอาจารย์บรรยากาศผู้ปกครอง
บรรยากาศวันนี้น่ารักมาก มีความรู้สึกสงสารผู้ปกครอง
น่ารัก
ใช่ครับผม
อะไรอย่างเงี้ย
คือเด็กเด็กเด็กที่เข้ามาเนี่ย
เพราะอาจารย์
ทุกคนมีความตั้งใจอยากจะเรียน pibul ทุกคนเนี่ย แต่คราวนี้พอเข้ามาแล้วควรที่อยู่ในกฎระเบียบของโรงเรียน ปฏิบัติตามกฎของโรงเรียน ไม่ใช่เข้ามาเพื่อ
ให้นึกถึงวันที่อยากเข้าเนาะอ่า
เอ่อเอ่อให้ให้เรานึกถึงวันที่เราอยากที่มีความตั้งใจที่จะมาโรงเรียน
โอเคค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ชนันเอ้ยชนิน
ชนิด ชนิด <laughs> ชนิด
ชนินว่าหัวหน้ากลุ่มสาระงานพระโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ครับครับผม
ฟังไงโจ๊ก
เดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับนะครับพบกับวันนี้อันนี้ครับอันนี้นะครับคุณแม่กาญจนากาญจนาโหตินะครับอ่าเป็นเอ่อฝ่ายปกครองเอ้ยเป็นครับ
ประชาสัมพันธ์
เป็นประชาสัมพันธ์ใหม่ของโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยครับอ่าเดี๋ยวแนะนำคุณแม่พูดกับผู้ท่านผู้ชมที่กำลังชมวิดีโอตอนนี้ กับสำหรับวันนี้กับเอ่อประกาศตัวสำรองตัวจริงมอบตัวด้วย
บรรยากาศ
บรรยากาศเป็นไงบ้าง
บรรยากาศเป็นไงครับวันนี้คุณแม่
แม่ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นแทนลูกๆพิบูลทุกคนที่เขามาลุ้น ก็ดีใจอ่ะที่ว่าโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยเนาะยังเป็นเข้าเป้าอ่ะเข้าเป้าอ่ะอ่าชุมชนชุมชนเห็นเห็นความสำคัญน่ะแปลว่าลูกๆเนี่ยรุ่นก่อนๆเนี่ยทำไว้ดี
อ้าว ใช่
ใช่ไหมแล้วรุ่นหลังๆก็เลยอยากลอยตามทำไมล่ะคะ
อ่ะก็เดี๋ยวนี้ให้แม่ฝากข้อคิดหน่อยครับว่าสำหรับอยู่ใน pibul แล้วแบบว่าจะทำตัวยังไงกับ pibul ดีว่าแบบน้องที่กำลังเข้าใหม่
ก็ก็รับผิดชอบตัวเองในเรื่องการเรียนน่ะระเบียบวินัยอะไรต่างๆของโรงเรียนก็มันก็โอเคอะโรงเรียนเราก็จะสง่างามเพราะว่านักเรียนทำตามกฎระเบียบถูกต้องไหมคะ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวคุณแม่ฝากคำคมเล็กๆน้อยๆอ่า
คำคมมาเหรอ อ๋อค่าของคนอยู่ที่ผลของงานดีไหมคะลูก
อ่า
ดีค่ะ
อ่า อันนี้นี่ของอันนี้ของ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 คุณแม่นะครับสำหรับอ่าหัวหน้านันทนาการจะบอกว่าผู้ชายมีน้อยใช้สอยอย่างประหยัดนะครับ
จริงค่ะ
อันนี้มันก็มัน in trend เกินไปนะค่ะค่ะ
เอาอินเทเกินไป ก็วันนี้ก็กับผมนะครับในประธานประธานนักเรียนนะครับในช่วงรายการสภาฮาเฮของเรานะครับก็ขอแบบก็ขอกราบขอบคุณนะครับคุณแม่กาญจนากาญจนาโหตินะมาณที่นี้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผมและท่านผู้ชมนะครับก็เชิญชมบรรยากาศของงานในขณะนี้นะครับคนเริ่มน้อยลงน้อยลงเพราะตอนนี้เหมือนกับรู้สึกว่าจะปิดปิดแล้วตอนนี้เริ่มเริ่มพอแล้วตอนนี้ก็เหลือแค่รอบางฝ่ายที่แบบรอบางสายการเรียนที่รับสมัครกันมากๆอยู่นะครับผม
เริ่มจะต้องเห็นน้ำตาน้องๆหรือเปล่าคะ
ใช่ครับผมก็ซึ้งใจอย่างยิ่งเลยอย่างยิ่งอะคุณแม่
ใช่ใช่เรา ไม่ไม่รู้จะปลอบยังไงเราเห็นสายตาแล้วเราไม่กล้ามอง
ใช่ครับเมื่อกี้ก็ไม่กล้ามองเมื่อกี้ก็ไม่กล้ามองเหมือนกันครับท่านผู้ชมและท่านคุณแม่
ตั้งแต่เช้าแล้วแม่เห็นมาตั้งแต่เช้า
พอพอแล้ว
ไม่กล้ามองเหมือนกันแบบว่ากินซาลาเปาหกลูกไม่กล้ามองจริง
ตอนนี้เรากำลังรอน้องๆได้ตัวสำรองอยู่ ตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้ก็กี่ชั่วโมงตั้งแต่เจ็ดโมงตอนนี้กี่โมงละเดี๋ยวแป๊บนึง
ตอนนี้ประมาณห้าโมงเย็นได้
ห้าโมงอีกห้าทีหกโมงบางคนมารอตั้งแต่เจ็ดโมงถึงหกโมงรู้สึกไงไหมทราย
เราแบบเข้าใจถึงความรู้สึกของผู้ปกครองเนาะเขากดดันแบบอยากให้ลูกเข้ามาเรียนอะไรอย่างเงี้ยอืมดูแต่สีหน้าแต่ละคนแล้วแบบดูเครียดๆกันทุกคนเลย
แต่แต่ในฐานะที่เป็นนักเรียนโรงเรียนพิบูลนะคะก็รู้สึกว่าทำไมโรงเรียนเราดูยิ่งใหญ่จังอะไรเงี้ยจากตอนแรกตอนแรกที่ตัวเองเป็นเด็กมัธยมต้นก็รู้สึกว่าเออพิบูลมันน่าเข้าจริงๆแล้วก็พอได้เข้ามาเราก็รู้สึกว่าก็ก็โรงเรียนโรงเรียนหนึ่งซึ่งเป็นโรงเรียนที่ทุกคนอยากจะเข้ามาเรียนแล้ววันนี้ได้มาเห็นความมานะความตั้งใจของทั้งเด็กๆของทั้งน้องๆของทั้งผู้ปกครองเนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกว่าเรารู้สึกดีมากเลยที่เราได้เรียนที่สถาบันนี้แล้วก็อยากจะฝากถึงน้องๆนะคะที่ได้แล้วก็ไม่ได้นะคะไม่ต้องเสียใจค่ะพิบูลวิทยาลัยไม่ใช่ทางเลือกสุดท้ายของคุณที่คุณจะมีอนาคตที่ดีทุกโรงเรียนดีหมดอยู่ที่ตัวคุณนะคะแล้วก็ฝากถึงน้องๆที่ได้เรียนแล้วได้เป็นศิษย์เขียวแดงอย่างพวกเราแล้วนะคะก็ฝากว่าตอนที่เราเข้าไปเรียนเนี่ย เราต้องตั้งใจเรียนให้สมกับความมานะความตั้งใจตอนที่เรายังไม่ได้เข้า ตอนที่เรายังไม่ได้เข้าเนี่ยดูบรรยากาศสิคะพ่อแม่ผู้ปกครองมายืนรอ รวมทั้งตัวเรารอแบบกดดันมาก แต่ถ้าวันใดที่เราเข้าไปแล้วเนี่ยเราต้องทำให้ดีที่สุด ให้นึกถึงวันเนี้ยเข้าไว้แล้วก็เป็นแรงผลักดันให้เราทำสิ่งดีต่อไป ก็ค่ะมีแค่นี้แหละ
เพราะอนาคต
แล้ว
ความรู้สึก
ยังอีกไกลเนาะเราเหมือนเราเหมือนเรามาเริ่มเริ่มต้นที่อ่าสถาบันแห่งนี้แล้วอีกสี่ปีข้างหน้าเราต้องไปเรียนมหาวิทยาลัยอะไรเงี้ยเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นจุดหนึ่งแบบอยากให้น้องๆตั้งใจแล้วก็นึกถึงวันนี้เข้าไว้ที่น้องอยากเข้ามา
แล้ว อ่าแล้วเมื่อกี้ประธานอยู่ว่าไปไปไหน
มาทานไปซื้อซาลาเปา คือตอนตอนนี้
อ๋อ
กดดันจัดค่ะก็เลยแบบหิวหิว
ไม่ไหวแล้ว
อ๋อเครียดเครียดแทนน้อง
มาก ขาสั่นค่ะ
ได้ได้ยินว่าเครียดขาสั่นใช่ไหมฮะ
น้ำน้ำตาจะไหลแล้วตอนนี้เห็นผู้ปกครองแต่ละคนนั่งปาดเหงื่อแบบรอลูกรอหลานแล้วแบบรู้สึกว่าแบบเออ
วันที่เราไปสัมภาษณ์กันน้องมาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเนาะยืนหน้าซีดอยู่ยังไม่ได้กินข้าวกลางวันเลยด้วย
ไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสเลยว่าถ้าคุณได้เข้าแล้วชีวิตคุณจะดีไม่ไม่ไม่จริงค่ะ อยู่ที่ตัวคุณ
อยู่ที่ตัว
พระลายก็ดีวินิตก็ดีทุกที่ดีหมด ทุกที่ดีหมดแต่อยู่ที่ตัวคุณสถาบันดีหมดค่ะ
อร่อยนะ
สรุปพรุ่งนี้หน่อย
ซาลาเปาไม่อร่อยหรอกแต่มันหิวจริง
กูอยู่นี่ทั้งวันกูไม่ได้มาไงหรอก
แบบซีนี่กินซาลาเปาออกเลย
ๆ
เอ้ยกินขนมจีบออกเลย
แรงเป็นไงจ้า
เพิ่งไปอาบน้ำมา
อืมอืม
นี่สัมภาษณ์
อืม อร่อยเลย
จ่อยันฟันเลยเอ้ย
เอาโอเคดี
ยังไม่อม นี่ก็แม่
ไม่ได้ไม่เอาใบใหม่นี่ประกาศ
ตลอดแหละ
ตาจิ้มมาหนูเลย
บริหารมึงเนี่ย
หิวตอนหิวน้ำ
ถ้าไม่เอาไม้นี้ประกาศไม้นี้ก็ได้ดัง
บริหารกันเลยหิวน้ำ
เขียวเดี๋ยวอยู่บน
เร็วเขารออยู่
ครับผมอันนี้ก็รับพบกับผู้ปกครองของน้อง
อภิชยาค่ะ
อภิชยานะครับเออสรุปแล้วประกาศผลแล้ว
อ่าประกาศผลค่ะรอบ ทั่วไปน้องติดอ่า
อ๋อ
อ่าแผนก อ่าอังกฤษจีน
อังกฤษจีนครับก็ยินดีด้วยนะครับกับน้องอภิชยาครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะค่ะค่ะ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวแบบคุณป้าใฝ่ฝันเองครับที่ให้น้องมาหรือน้องใฝ่ฝันเอง
อ๋อมันก็น้องน้องก็คือว่าน้องเขาก็ตั้งใจที่จะมา
อ๋อ
ตั้งใจที่จะมาที่นี่อันดับแรกเลยคือคือก็มุ่งมั่นที่จะมาที่นี่
เข้าไปโรงเรียนเก่าจบจากที่
อ่าอัสสัมชัญคอนแวนต์ลพบุรีค่ะ
โอ้ย
อ่า
ก็ผมก็ไม่เบาเหมือนกันนะ
อ๋อก็กลางๆค่ะกลางๆกลางๆก็เลยเลือกมาที่
เฮ้ยป้า อืม นี่
pibul
ครับผม
อืม คิดว่าคิดว่า pibul น่าจะทำให้น้องประสบผลสำเร็จได้
โอ้ยนะครับก็
<laughs>
ก็ขอแบบ ขอแสดงเออขอแสดงความยินดีใจด้วยนะครับกับน้องของคุณพี่นะครับผม
อ่ะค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 ่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ <laughs> เดี๋ยวก็น้องก็เจอกันพรุ่งนี้
โอ ค่ะค่ะพรุ่งนี้ประถมนิเทศสองวัน
ครับประถมนิเทศครับผมก็เดี๋ยวเจอผมแล้วก็เจอเพื่อนๆที่เป็นพิธีกร
โอเค อ๋อเหรอโอเค
ครับผมเพราะว่า
ยินดีค่ะยินดีฝากน้องด้วยฝากดูแลน้องด้วย
ครับผมครับผมครับผม
สนุกสนานแน่นอน
อันนี้ขนาด
ค่ะ ก็เมื่อกี้ฟังความรู้สึกดีๆของผู้ปกครองที่ลูกได้เข้าโรงเรียน pibul แล้วนะคะ นี่ก็มันคนเราเนาะเกิดมาก็ต้องมีทั้งผิดหวังแล้วก็สมหวังจริงไหมคะ
ติดผักเกิด
วันนี้เราจะเดี๋ยวเราจะไปคุยกับผู้ปกครองของน้องๆนะคะ ที่ น้องสอบไม่ติดเข้าพิบูลวิทยาลัยว่า คุณผู้ปกครองเขามีความรู้สึกไง สวัสดีคุณป้าค่ะ
ค่ะดีค่ะ
โอเค
อืม
ทำไมถึงเลือกให้พิบูลวิทยาลัยเป็นที่หนึ่งคะ
เด็กเขาต้องการมาเรียนที่นี่ แล้วก็คือว่ามันเป็นโรงเรียนจังหวัด ในจังหวัดเพราะเราเป็นอำเภอใช่ไหมเรามาจากอำเภอ
โรงเรียนใหญ่
โรงเรียนใหญ่ แต่ความใฝ่ฝันเขาก็อยากจบจากที่นี่ไง อ่า
น้องมาจากโรงเรียนอะไรคะ
โคกสำโรง
คุณป้ามาตั้งแต่เช้าเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้แสดงว่า น้องคงอยากเรียนมากน้องสอบสายอะไรคะ
นั่นแหละ สายวิทย์คณิต
ติดตัวสำรองคน
คนที่สี่สิบห้า
เขารับสอบพิเศษ
อ่า
ไม่เป็นไรคุณป้าไม่ต้องซีเรียสเลยน้องไม่ติดที่
เราก็ยังว่ามีลุ้นหน่อยว่าถ้าเกิดนั่น
อืม
ถ้าเกิดเขาได้นะก็ว่างั้นเออก็งานเขาบอกว่ามีสิทธิ์ได้แม่แล้วก็เออมา
แล้ว
ว่างั้น
น้องเขามีท่าทางแบบเสียใจหรือว่ายังไงหรือเปล่า
เขาก็มีบ้างแต่เขาก็ปลอบใจตัวเองว่าแม่ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย
หนูบอกแล้วว่าพิบูลวิทยาลัยมันมันไม่ได้ดีเสมอไปหรอกค่ะมันอยู่ที่ตัวของเด็ก
อ่า ความหวังของเด็กก็อยากจะเรียนตัวจังหวัดอะไรเงี้ย อ่า
ค่ะไม่ครับไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรบอกน้องไม่ต้องซีเรียสเลยเดี๋ยว
เราก็บอกลูกสู้ๆไม่เป็นไร
โอเคค่ะโอเควันนี้ต้องขอขอบคุณคุณป้ามากแล้วก็ฝากบอกน้องด้วยว่าพิบูลวิทยาลัยไม่ใช่ทางเลือกสุดท้ายนะคะยังมีโรงเรียนหลายๆโรงเรียนอยู่โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เฮ้ย
จะเต่าอ่ะ
อาจารย์เต๋าอ่ะ
โอเค
อ่ะครับพบกับวันนี้นะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ
อีนี่สวัสดีหลายรอบมาก
พบกับนะครับวันนี้รายการสภาเฮนะครับพบกับอาจารย์เต๋านะครับ
อะไรกันนะสภา
สภาฮาเฮ
เฮ
สอนออกแบบค่ะสอนออกแบบ
อ่าอ่ะถามนะครับเชิญ
ความถามความรู้สึกอาจารย์นิดนึงวันนี้บรรยากาศงานจับฉลากเลือกน้องเป็นไงบ้าง
ครอบตัว
กล้องอยู่นู่นค่ะกล้อง
จับฉลากผมไม่ได้มาดู
นี่ไงก็เพิ่งไปแว้นมานี่ไงไม่อาจารย์มีความรู้สึกไงที่แบบเห็นผู้ปกครองเขาแบบโอ้ลุ้นมากเลยว่า
เออ
เหรอ
อยากเข้าโรงเรียนเรามากอาจารย์มีความรู้สึกไงตื้นตันไหมอะไร
อืม เราก็เลยก็เหมือนกันทุกปี
คนนี้เป็นคนที่ตอบตรงที่สุดที่เคยสัมภาษณ์มา
ไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์
มีคนอยากเข้าทุกปีอ่ะ
ถ้าเอาอย่างนี้ถ้าเราถ้าเรามีลูกหลานเราอยากทำให้เขาว่าทำไมเราถึงเลือกพิบูลเป็นตัวเลือกแรก
อาจารย์ที่เป็นครูพิบูลมาหลายสิบปี
ไม่รู้เหมือนกันกูลูกหลานกูก็ไม่ให้เรียน
ให้หนูถามมันช่วยช่วยสรรหาข้อดีของพิบูลสักสามข้อได้ไหมคะว่าทำไม
มันเยอะเหลือเกินคนเข้าแย่งกันจัง
สามคำอ่ะจบจบรายการละสามคำสำหรับพิบูลวิทยาลัยอาจารย์จะพูดว่า
อะ
สามคำ
สามคำคำจำกับขวา
มันเละมันเละมาก
แซ่บเวอร์เลย
แซ่บ
แซ่บเวอร์
แซ่บเวอร์ค่ะ
เฮ้ยตอนนี้อาจารย์ทำใส่กล้องด้วย
แซ่บ
แซ่บเวอร์อ่า
เอ อทำเลยนะ
ทำเลยอาจารย์
คำ หนึ่ง
ฝากถึง
หนึ่งสอง
ฝากถึงน้องๆนะคะเดี๋ยวก่อนฝากถึงน้องๆใครที่นั่น
สอง
ฟังเสียงเนาะ
เขียนแบบ อีเจอกันต่อเนี่ย
เล่นเขียนแบบค่ะเจอเจออาจารย์เต๋า
โอเค
อ่ะขอขอสามคำ
วันนี้เราขอเราขอปิดปิดรายการไปกับอาจารย์เต๋าเลย
ขอแซ่บเวอร์แซ่บเวอร์
เออ
ดีกว่า
อ่า
โอเค
อ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามแซ่บ
แซ่บเวอร์
อ้าวไม่ทำอ่ะ
เออ
โอ
ไม่ทำ
้ย
โอ้รีบไปเลยรีบไปเวลาหมดหมดเวลาสภาฮาเฮลาไปก่อนจ้า
แล้วเจอกันพบหนึ่งหนึ่งห้า
ถ้าคุณไม่ดูคุณ
ถ้าคุณไม่ดูคุณ
คุณจะคุย
จะคุยกับเขา
จะคุยกับเขา
กับเขา
ไม่รู้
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 เรื่อง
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 อ่าอายครับ
ขอดูได้ปะ
วันนี้ยังทรมานแต่น้อยลงกว่าเมื่อวานใช่ไหม และวันหนึ่งมันก็คงจะหายไป We will find a brighter day.